คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามมานะครับว่าไอ้โหงวเฮ้งต้มหูเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงมันบ่งบอกอะไรนะครับก็เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ หูแล้วว่าคนที่มีติ่งหูเนี่ยเป็นคนที่มักจะมีคนช่วยเหลือส่วนคนที่ไม่มีติ่งหูเนี่ย ก็คือต้องช่วยเหลือตัวเองหรือคนที่ชอบทำงานด้วยตัวเองย้ำนะว่าชอบทำงานด้วยตัวเองพวก introvert ไม่ต้องติดต่อใครมากไม่ต้องการความช่วยเหลือใครแต่คนที่มีติ่งหูเนี่ยชอบ ติดต่อผู้คนชอบมีคนช่วยเหลือหรือว่าชอบวิ่งเต้นนะครับทีนี้ การที่เราเอาตุ้มหูมาติดหูเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงตุ้มหูเนี่ยมันเอาไว้แก้คนที่ไม่มีติ่งหูสำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะครับ ที่เอาตุ้มหูมาใส่เนี่ย มันทำให้เราได้รับการช่วยเหลือนะครับถ้าใครมีติ่งหูอยู่แล้ว แล้วติ่งหูใส่ก็ก็โอเคก็ดีนะครับแต่ต้องหาตุ้มหูที่มันเหมาะด้วยส่วนคนไม่มีติ่งหูเนี่ยก็เอาตุ้มหูมาใส่มันทำให้เราได้รับความช่วยเหลือ ส่วนผู้ชายถ้าเอา เอาตุ้มหูไปใส่ที่รูหูเนี่ยนะครับต้องดูว่าที่ ติ่งหูเนี่ยมันใหญ่ไหมถ้าไม่ใหญ่ก็พอใส่ได้ใส่พอประดับแต่ถ้าเกิดมันใหญ่มากแล้วเราไประเบิดมันเป็นกลมๆแบบศิลปินอะไรเงี้ย นะครับก็ไม่ไม่แนะนำเพราะว่ามันส่งผลเรื่องการปฏิเสธความช่วยเหลือการเหมือนกับไปทำลายความช่วยเหลือของคนที่อยากจะช่วยเหลือนะครับแล้วก็ มันไประเบิดเรื่องของการ เรื่องของการเงินนะครับอาจจะไม่มีเงินเก็บหรือว่ามีเงิน จับต้นชนปลายไม่ถูกหรือว่าเดือนชนเดือนนะครับอันนี้คือความหมายของมันสำหรับคนที่มีติ่งหูอยู่แล้วนะครับทีนี้ความหมายเรื่องหูเนี่ยผมก็จะไปทำคลิปให้อีกแยกอีกอันหนึ่งเกี่ยวกับหูโดยรวมนะครับเพราะว่าเรื่องหูเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดซับซ้อนมากแล้วก็มันยาวมากนะครับสรุปให้ความว่าการที่เราเอาตุ้มหูมาใส่ นะครับเป็นทั้งเครื่องประดับได้นะครับแล้วก็ช่วยให้ คนเห็นเช่นหลายๆคนอาจจะเอาแบรนด์เนมอ่ะเอาหลุยส์วิตตองมาใส่เอาชาแนลมาใส่อะไรเงี้ย มันทำให้เป็นเครื่องประดับโชว์ส่งเสริมตัวเราอันที่สองมันทำให้ตรงตำแหน่งเนี้ยมันทำให้คนช่วยเหลือเรานะครับใครที่ไม่มีติ่งหูลองเอาไปติดดูเนาะนะครับก็มาตอบถามประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องกัปตันเตียวนะครับเอาไว้จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแล้วก็ เนื้อหาเกี่ยวกับโหงวเฮ้งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับทุกคน